ใส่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 โอ
จางจางจาง้
ยกดเหลืองครับพี่น้องโอ้ยเป็นโล่ครับตัวนี้ของแท้ครับตัวนี้เอออีไทยไงครับเออพูดอ่ะ อือเดี๋ยว
ล่าง
พ่อครับเออยังอ่ะ
เฮ้ยยังพ่อ อย่าเห็นแนวนั้น
เอาวิว อาร์ตมึงเหงือมึงเลย
กบน้อย
เซียนหรั่งมลายยายอยาก
สวัสดีครับผมมาพบกับรายการเซียนหรั่งครับผมวิถีชีวิตแบบมลายยายอยากเบ้ยอีพีเที่ยวไหนวะ
อีพีที่บ่เท่าใดบ่รู้กันบ่ได้คิด บิวสงกรานต์ครับผมในแบรนด์ของบิวบองครับ
นี
นี่่
ต้นสังกัดสังกัด
สังกัด
อ่า
สังกัดบิวบองนี่นี่ครับเซตดาวเซตเก่าเจ้าเดิมครับผมบุรุษ
บิวบอง บุรุษไร้น้ำ
นี่สุดเก่าบ่เคยเปลี่ยนครับพวกเขา <laughs> นี่ครับเซียนโอครับผมเซียนโอปดุกเอ็น เซียนหยองครับผม
ครับธนัดการแว่นครับ
นี
ขอบคุณธนัด่การแว่นสำหรับแว่นตาใส่แล้วเนี่ยมาเห็นหุงจักเม็ดจักส่งมายัง
พอดีเห็นไทยพี่น้องเขาเจ้ามาเอาเหาะปลาเออเอาเหาะขึ้นห้องก็เลยแอมแปะเลย
โอ้ คนละทีมมาทีม
คนละทีม
ทีมละ
คนละเสียน
อันนี้อันนี้เขาเป็นเซียนรุ่นใหญ่
โอ้คนละ
อ่า
อืม
เซียนรุ่นใหญ่ปะทะเซียนรุ่นน้อยนี
อ่า
เอา
่
เดี๋ยวจังสันเดี๋ยวผมกับเซียนไรน้ำเดี๋ยวไปซื้อ หัวปลาคอใหญ่มา
หัวประคอ
เออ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 เอามาเผามาเผาตัวเชื่อมมิตรภาพ
เออแม่นเนาะ เออ เออตัวเชื่อมมิตรภาพเดี๋ยว
ไปไปเฝ้าไปที่ล่ะ
หัวปลาคอซื้อมาดวกพอได้แบบเสียเสียเนี่ย
เอาคือว่ามันสิไปขี่ก่อนมันก็สิบ่โดนซ้ำบ่
มามามาลูกลูกเฝ้าไปซะ
มันก็สิ
เดี๋ยวทางนี้
มันก็สิบ่โดนซ้ำบ่บาน
เห็นกินปลาแดกบองบิวแล้ว
ปวด
เดี๋ยวเจอบิวบองครับผมเลยผมกลับมาก่อนจากไปซื้อหัวปลาคอก่อน
วิถีเซียนครับผมแต่ว่านี่เป็นเซียนรุ่นใหญ่สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมามาไล่ใหญ่อยากนี่ด้วยพ่อ เดี๋ยวผมขอยาวน้ำเลยบ่
อ้าวบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวผมฮือซอยครับพ่อ
ว่าสิขึ้น หาแล้วบ่ทันกินข้าวได้กินบ่ทันกินข้าวแล้วบ่
โอ้
กินแล้วครับผมมาแต่เถียงพุ่นหมูผมอ่ะ
เขาจะกินมากบางหันเลยครับแมนครับ
ว่าสิย่ามมองเอาปลาไปต้มกินข้าวจะข้าว
ระวังพ่อกินเขาเดี๋ยวผมหือทาครับ
หือเฮ้อได้บ่แม่นหือม่วงแล้วออก
แล้วเรา ไปหือด่างแล้วขึ้นดิพอเราก็จะมาหนีไปหล่นละ
อุ้ยมันหลายอีหลีนะนี่ หลายแง่ง
ได้ยัง
ว้าวไปทางอื่น
เฮ้อวะ
ยางลงมีแต่หญ้า โอ้ยพ่อ พ่อคือเลือกตรงนี้
ปลามันบ่หลายอยู่นี่ที่เราก็
โอ้ปลามันขึ้นหลายดิครับ
อุ้ยสมสมเล่าว่าอันกินเขาก่อนแล้ววะ แม่นก็เล่าอีหลีสุบอกอุ้ยนั่นได้แล้ว
โอ้ย
พ่อเราจับปลามือเปล่าว่ะ
ปอด
เสี้ยนจริง
สลิดครับ
ปลาสลิดบอกไง
เออ ได้แล้วพ่อ
เป็นคาถาบ่มันจังแลนของมือเลย
คุณนะครับมือใส่ฝ่ามือพ่อโอ้ท่านี้ก็ได้หลายเติบไปด้วยนี่ครับ ห่อนเลยถึงยังอาบน้ำก่อน
ซอยกันดึงข้าวเดียวนะเฮา
อืออือมาแล้ว น่าจิต อีกจะข้าวหนึ่งพุ่นแล้วครับ
ข้าวใหญ่พร้อม
ข้าวใหญ่พร้อม อึ๊บ อุ้ยปลาใหญ่อยู่เด่น
หมด
พ่อเพิ่นครับ
ปัญหาไปแต่แปดกิโลตัวหนึ่งตัวเบิด
โอ้นี่นี่บ่ครับพ่อ
แม่น
ไม่ได้อยู่ทางไหนครับ
พูดในฝั่ง
ฟังหน้าไฟมาบ่
อยู่นี่ก็ได้ก็ต้องใกล้หกโล
อุ้ยอุ้ยไปแล้วปลา
อุ้ยหลาย ปลาโดดแล้วอ่ะ
พ่อครับเออยังล่ะ
เฮ้ยยังพ่อใจเย็นแนวนั้น เว้ย
มุดมุดตะเตียบ่
ตายแล้วพี่น้อง
พ่อครับผู้เฒ่าทั้งบ้านผมมาคันจากมุดน้ำโดนเอาข้าวเหนียวติดดังนี่มันเรื่องจริงบ่พ่อ
ติดไว้มันมุดลงไปมันก็ละลายออกหมด
เป็นไงครับ
ได้แน่จ้ะครับแค่บ่หลาย
อันนี้เป็นปลา หยามม่องทั้งนอกบ่ครับ ครับ โอ้โห พี่น้องเนาะ
พอเรากำลัง ไล่หนาไปครับ
แก่มันจังน้อยบ้างนะ
แม่นครับ
ยอมท่องสิเบิดก่อน
ปากกาครับ
กาครับ
มีปากกาป่ะ
ขึ้นมาน้ำไอ้ น้ำเหอะเนี่ยครับ
มาอีกแล้ว
ไปแล้วครับรถดึงครับนี่
ไอ้เขื่อนไปทั้ง
โอ้ไปเบิดแผงครับ เอ้ามันมาลี่อยู่นี่ตัวนี้ โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลอยเลยลอยเลย
เรียบร้อยมาลี่อยู่นี่ครับอีโจรครับ มันขึ้นมาลี่พอดปลาสลิดตัวนี้ครับจำฝ่ามือเลย
ไปไทย
เอ
เอ
ออีไทยไงครับ
ตัวบักไง
เออ ใหญ่อีหลีครับตัวนี้ ปิ้งนี่แบบเนื้อแน่นๆครับตัวนี้
เอายาวแล้วนะตัวหัวมาดิ
<laughs> เอายาวแล้วน้ำท่วมหัว
ถึงนี่แล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
มีโลกเบิดแล้ว
มาหอดปุ๊บก็ยื่นปั๊บเลย นี่
หัวปลาคอไปเอาครับ
หยุดไปได้เลย
ครับครับ
หัวปลาคอ
กองเตีย ปั๊บมึงกะลิ้นเคงโพด
กินกับวิวบองก็อร่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุบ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 วะ
ทุบทุบ ทุบเอาแต่ป่าเด้อมีดบ่ต้อง
เอ้ย
เอ้ย นี
เรียบร้อยทั้งปลาสลิดทั้งปลาอี
่
อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด
ไทยครับนี่
ว่ามันไหลขึ้นดิวะ
แมนแมนพี่
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ ขาวหน่อยครับตัวนี้ นี่ยิกออกเรียบร้อยครับ
เซียนหรั่ง
ขาวหน่อย
นี่เซียนหยองครับเซียน
บ้านนี้เลยบ่ครับ
โอ้
หยองครับบ่
ยังยัง
เขาไอ้ไทยโอ้ยนี่ตัวหนึ่งโอ้ย
มันมารีป่ะโอ้ยพี่มันมารีไหม
ตกไง
ตัวบางแง่ครับผมเป็นมันเป็นรี โอ้บานขอนขามา เบรกนี่ไหม
ใส่บ่เดียวกาว่าล่มเลย
โอ้
ก็ว่าโบกเดียวสิเก่าห้อยเก่าแม่นบ่ มันไหลไปหาดิ
เซียนหยองเอาบ่ครับ
ผมดันซอย
เซียนหยองเอาบ่
ก่อนก่อนนี่อยู่ในน้ำดิ
อัปเดตสถานการณ์ครับผมตอนนี้นี่ขนาดบ้านเดขนาดบ้านเดเอาฮอดอันนี้ขึ้นได้นี่ครับมันฮอดพี่แล้วโอ้ยมาอีกแล้วตัวนึง
ดันล่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียว
อืม ไปใช่ครับ
ดันล่างนี่มันจะขึ้นอยู่
ไป ขึ้นแล้ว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  จับคุบขึ้นมาแล้วครับ ปากกาครับ
อู้แสดงว่าอยู่ในหัวนี่
เออ
คือข่าวดัง
น่ะเอ้ยเอ้ยมาแล้วเซียนหยอง
แต่ว่าเนื้อนี่
แมนตายแล้ว เอาไปเลี้ยงนี่งามงามด้วยนี่ แมน หลุดแล้วเอ้ยขึ้นเบิดก้อน
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวแต่ปากกาคูไปอีโจรไหมโอ้ยนี่นี่นี่ตัวใหญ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 ่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่ไปอีโจรตัวนึงครับนี่ปากกาตัวนึงครับแปลวนี่เอาไปนี่เซียนหยองครับเรียบร้อย
ปะตองปะตอง
ปะตองครับ
ข้างมันเลย
ไป เออตีนดังขึ้นครับผม ตุ่มแล้ว ตุ่มใส่แปลวสุดท้ายครับโอ้กะสิไปกองผุนแล้วพอบ่มันแหนบ่อยู่ในธง
ว่าสอนมาแต่ฝุ่นที่มีแหน ถ้ามีแหนมันปลามันอยู่เลย
แม่นบ่ครับ
ปลามันบ่ออก
โอ้ยพี่ไปแล้ว
โอ้ยแบบงาน นี่แลนนี่หรือ
แม่นครับนี่มันแลนอยู่ข้างหินเห็นบ่ครับตัวบักใหญ่ได้มันค่อยเหยียบเสียกห้อยรถบ่ครับ โอ้ยออกแต่เสียงบ่ได้ออกแห้งนี่
เน้นออกเสียงครับผม
เน้นออกเสียงเน้นเสียง
เอ่อตอนนี้กำลังสิยก ดางขึ้นนะครับเนาะ
เอ้าบิวเดี๋ยว
มาเบิ้ง อ่ามาเบิ้งว่ามีปลาบ่
จังหวะนี่แหละครับ
<laughs> ผมก็ว่าคือ
จังว่าคือกันครับ
อู้
ไหนอยู่ไหนอยู่
พูดเหรอ
ปลาได้ปลาแปลกไว้นะพอแล้วว่ามีปลากดไว้นะนี่ดัง
อย่าเฝ้าเหยียบไม้นะครับเด้อ
ปลากดปลากดไงปลากดไง กับสแกน เรียบร้อยครับเมื่อกี้มีปลากดพร้อมครับอยู่ในดัง ไอ้ไทยไหลแห้งครับเมื่อกี้บ้อนบุบบับบุบบับเลยครับ ใส่ใส่
โอ้ย
ใส่ ใส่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 โอ้ยกดเหลืองครับพี่น้องโอ้ยเป็นโลครับตัวนี้
จังจังจัง นี่นะเมื่อกี้คือมันสัดแขน
บุ้ย ปอดโอ้ย
แต่ว่ามันลงน้ำ
พี่น้องตัวนี้
ใหญ่มันลงน้ำแล้ว
เบิ้ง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 ผมสิเอาให้ให้เบิ้งครับไปแล้วไปแล้วอย่าไปไหมล่ะ
ของเอาง่าย
มันหัน โอ้ยพูดอ่ะเต็มมืออาญะครับตัวนี้บุ้ยปรากฏไหม อืมแฟตลวดเบิ่งเบิ่งเบิ่งสีแทกใส่แขนให้เบิ่ง
เอามาใกล้ๆใส่ถุงเอาถุงมาเลย
พูด เออ
ไงเนี่ย
พูดอะ
เป็นดี
ของแท้ครับตัวนี้ป๊อด ต้มไม่ได้ต้มแซ่บครับ เรียบร้อยครับ ลงถังครับลงถัง โอ้ยอามตามเลยพุ่นอ่ะ
เฮ้ยยังนี่
เอียนเอียนเอียน
ยังล่ะ
บ่เอียนได้นี่ทำทายอยู่นี่
ฮะ
เว้
เอ
ย้
ย
เว้ยงูยังถู
งูสางูสางูสา
จับจับ
บ่บ่แม่นสา
อุ้ยแม่นเป็นแต่ย่านเนี่ย
มันอยู่ข้างนอก
โอ้มันมันมันเข้าจากข้างนอกวะ
เอาตัวไหนก่อนดี
ปลาดุกอยู่ข้างงู
เอาปลาดุกก่อน เอาปลาดุกก่อนมันสิรุดมันสิรุดดุกไง
โอ้ปลาดุกหน้าครับเหลืองอุยหุยเลยตัวนี้
อยู่ข้างๆงูห้อง งูเสียงหัก
ครับหัว
เออ
หนักใช่ปะ เพื่อคิวเยี่ยมเลยไอ้
ปลาดุกธรรมชาติครับนี่ มาแล้วครับ ไปครับ
ไอ้โยนไปทั้งพูนเลยนะครับ
เออ เหลืองอุยหุยครับ ผักเงียงหนึ่งมันนี่หักตัวนี้ ไปเข่าคลองครับ เรียบร้อย
ปลากดคัง
กดข้างยกขึ้นมากดข้างสิบสี่โลเห็นไหมพอเนาะเออคือสิแบบ
เป็นขี้โพดอยู่
ไปแล้ว
รุดรุดตายแล้วร้อย
ปลาใต้คือโดดออกได้
ปลาไทยขึ้นโดดออกได้
ร้อยเสย
ไฮไลท์เริ่มแล้วครับผมช่วงนี้ละ ช่วงม้วนช่วงม้วนช่วงนี้ละเมียที่เมียที่บอกให้บอกว่าให้เตรียม ช่วงนี้ละ
เลี้ยงเมียบ่ราเลี้ยงหมาบ่เห่าเลี้ยงบ่ได้หยัง
เฮ้ย
แม่นความพ่อเราเลยเนาะ
ได้
แม่น
สิ่งที่พ่อเว้ามาก็มีเหตุผล
มัน
เมียแต่บอกความเดียว
เมียก็บอกความเดียวเลยครับ
เหลืออะไรเขาบอกหมด
ปลาขาว
เลี้ยงหมาบ่เห่าเขาก็บ่อยากเลี้ยงเด้
โอ้ได้ความเดียวนอกนั้นก็บอกเบิด
บอกได้ความเดียวนอกนั้นเขาบอกบนที่ว่าเฮ้ยไปแล้วนี่พ่อได้อยู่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 
มันยังไม่ปล่อยขึ้น
ใช่ล่ะ ปลาขาวครับพี่พี่พ่อมันหอดพี่แล้ว ออกแล้วครับ ปลากุ้มเหมือนครับนี่ เก็บหน่อยๆครับ
บอกแต่พื้นเมียหลายมัน
หัวก็ยังปลาจีนครับ
กำถึงน้ำดิ ผมรับหมดอ่ะ
ปลาค่อยล่ามครับ นี่ ปลาดนี่นะครับ เอกลักษณ์ปลาค่อยล่ามครับหัวก็ยังเป็นนวลจันทร์ครับ
ครับบ่
ตะเตีย
ตะเตียไงครับ
ตาย
เรียบร้อย
ตายแล้วเรียบร้อยเออไปแล้วโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไทยไงครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
ไทยไงครับอีไทยไงอีไทยไง
ไปโคตรไง
โอ้ยโจรไง
ระวังมันตกน้ำตกน้ำ
ด้วย
เอ้ยไปแล้วครับเขา
ยาจุดโลมันมีตัวใหญ่อยู่เลย
อะไรอยู่ด้วยเบิ่งสิเรา
โอ้ยกำลังกำลังกำลังสะ กำลังสะครับผมนี่ก็ ไปไทยครับ ไปไทยครับเอ้ยกำลังไหลกำลังไหลกำลังไหล
พูนพูนพูน
โอ้ย
โอ้ยโตมันพี่
โยนสูงจังหน่อยครับตัวนี้
เป็นตาญาติเนี่ย
พูดนะครับ ปรากฏครับปรากฏกดเหลืองอีกแล้วคูมันครับ
โอ้แบบไง
ของแท้ของแท้
โอ้ยฟังเสียงหางเงียง
ตัวนี้ปากกา
เอาปากกาปากกาเก็บเก็บเก็บ
เออใหญ่แท้ มีอีกเด้หอยชนอยู่ตัวนึง
ปึ๊บไม่ป่าไหมปลาขาวอู้หลายให้กูนะ
ลาบใส่ไข่มดแดงเนาะ ลาบใส่มดแดงไหม
อ๋อเที่ยวย้อนขึ้นเอาเลยครับอันนี้
เงียงหลังบ่ได้หักนะ
เฮ้ย
นี่
เรียบร้อยครับ
เว้ยโอ้ยแล่นถามกู
ปาดขันมันถือเบ็ดรุ่นนี้พี่น้อง
โอ้ยังหนักอยู่
โอ้ยหลายป่าผมว่าหลาย
เอ อพูดอ่ะ
เดี๋ยวมาแล้ว
เออ
ปลาอีกเต็มเลย
สุดยอดครับปรากฏกดเหลืองครับ เหลืองไง
เดี๋ยวเด้อครับมีอยู่
นี่แหละแนวมันต้มแซ่บ
ผมเบื่อหลาย
เอ้ย เป็นยังหยาจังเลยดอกเว้ยจกมือลงก็ได้
โอ้ยไทยครับกำลังมาเลยปลาปลากำลังมา ปลากำลังมา
จังเว้นปลาจังเว้นอย่างเนาะเนี่ยหยา
เออ
พี่น้อง
มันไม่ตื่นหรอกมันตื่นอยู่นั่นเลย
เตรียมถุงนี่แล้ว อุ้ยไทยไง
ไอ้
ครับถึงงูเหลือม
ปื๊ดนะ
จับถือโตว่าเท่าไหร่ยันถือเงียงมัน
ป๊อด
ข้ามือได้เงียงเลย
มาแล้ว นะ
จน
อีจนครับ
เฮ้ย
อุ้ย
งูมันหลาย
พูดอ่ะ
ตัวใหญ่
ป่าเอ
อืม้เก็บเอาเก็บเอา
ย ระวังเด้อระวังเงียงมัน
ปลาสลิด
เอ้ยจน
เว้ย
อ้าตัวใหญ่ให้
โอ
สลิดตัวนี้
้สลิดตัวนี้ไหม
ถ้าเป็นคนนี่มันเก้าสิบนี่แหละ
เออใช่ไหมกันนะ เออ
ใส่น้ำโคกกับบอกไงเป็นไง
โอ้ยแม่ แล้วเราพักกันยัง
ง่วย
โอ้เลยน้ำโคก
โอ้ย
ไม่ใช่ไปยังใช่ปะ
ยังไรใหญ่ๆละลาย ใหญ่ๆอะไรแบบนี้
ตัวยังไรยังหยาใช่ปะ
เออ
อ่อนซ้อนปรากฏแห้ง
สอง
โอ้ย
โอ้ยอีจน
มันดาบเลย
โอ้ยผมอ๋อแมนแมนแมนอีจน
ตายโหเงิน ของอย่าเก่ง
ตัวสิเต็มแล้ว
จน จนที่เตรียมแล้วเข็งครับ
ของอย่าเก่ง
บาด้ดอกเข่งเข่งจุ่มไตอันนี้นะครับ
โอ ย บ่มีปลาช่อนบ่วะอยู่ที่นี่
มาดูคือ
เออไม่เห็นก่อนเลยเนาะ
บัวมันช่อน โอ้มันซ่อนอันนั้นซ่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคือยังตาย
โอ้
โอ้ยอีจนเออ
ย
ก็โดน บ่แม่นหลายโตบ่คือจังหมื่นๆเลย
อย่างนี้ครับ นี่ ปลาธรรมชาติพี่น้องอู้สลิดสลิดสลิด ปลา สลิดธรรมชาติครับ
เฮ้ยเฮ้ยปลาหยังแลนี่
อู้ได้อีกแล้วพูดพูดพูด
เฮ้ยจนมาสลับสลับสลับ
โอ้ย
สลับแนวใส่สลับแนวใส่
อู้จนได้เอาถุงมาใส่ไม้เนาะ
เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ไหมเนาะ
เอาขึ้นไปเลย เอาเอาตัวนี้ขึ้นไปเลยเต็มยกขึ้นมึงยกขึ้นมึงอู้
โอ้ย
เบิกถุงไหมครับ
ยามสิออกอีก
เอ้ย
อะไรมันขึ้นท่าน
อู้จนมึงนี้จะได้เอาถุงไม้มาใส่ อู้
เอาถังมาตักเอาปลาดุกเนี่ยเอ้ย
อู้เก็บอีกหนึ่ง
เฮ้ บิว
ยังแต่ปลาดุก
ปาด
เออ
เซียนปลาสลิดโอ้เซียนปลาเข็ง
ปลาดุก
งาขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังมาเลยถังมาเลย
บ่ได้หางเงี้ย
เอ้ยเบิ่งจ้ะ ท้ายแน่ผมบิว
งานพูดอ่ะเออ
แต่ปลาดุก
มาทำก็สามยังวะปลาดุกไหมโอ้พูดอ่ะ
อู้ยพูด
ซุ่มลงตีนแฮะ
หลายคักหลาย
นี่อีกแม่นนี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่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 ก็แม่น
คน โอ้แม่นเบิดเลยช่วงท้ายนี่
ตีนแฮะครับนี่ก็ปลาดุกเกิน
นั่นไปเข่งอยู่นึง
ช่วงท้ายนี่คือบุกล้วนๆครับจับนี่มือลวดลวด
ปลาดุกล้วนๆครับ ปลาปลาใช้มุดตมครับปลาดุก
ถังมาแล้ว ถังตักบ่ อุ้ยมีแต่ปลาดุก
นอนออกเลย
มาดูไหม
ปลาดุกนี่บ่จับน้องเลย
จับได้ให้ทันที
เออเด้อเด้อ
โยโย่มันขึ้นเร็วเถอะเด้อย่าว่ามันสีซีดอย่า
เด้อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดึงไว้ดึงไว้
สั่นนะ อย่าสั่นเด้อ
ใหญ่มันออก
ขนาดประเมินสาม
ไปสอง
หาเสยนี่สาม้มือปลาดุกไหมเออปุระดูลาย
อุ ย
ประเมินไปสาม
ลายเต็มอยู่
อุ้ยนี่ก็แม่น
นี่
ผมมักอันเอาไปอันนี้แม่พ่อเอาเป็น
เมียเราสิเบิ่งอยู่เด้
งงไงก็มือสาวแบบเนาะ
มึงจะไปตัดออกนะสิ เอาไว้เป็นหลักฐาน
เมียเราแคปไว้พร้อม
ก็ กล้องหันไปทางนั้นพอดีเนาะ
ปลาดุก
ปลาดุก
นี่ปลาดุกอีกแล้ว
มาบ่ยกขึ้นเนาะ
โอ้ย
จนได้เอาถุงมาใส่ไม้เนาะ
ถุงมาใส่ไหมเนาะ
เอาขึ้นไปเลยพวกตัวนี้
เอาเจ้าเอาพี่เอา
เตะเกี่ยวด้วย เกี่ยวขึ้นมา
เอาอยู่
บ่ได้ยาน
มารยานยัง
คนยิ่งลูกกันเลย
ไปครับลงน้ำเอาแนวใส่ปลาไปให้ทีมงานใส่หม่องครับกูมอง
เตะเกี่ยวเตะหยัง
เออ นะครับทีมงานไทยมอง ข้าจะเอากล้อง ข้าจะเอากล้อง
ไปแบบที่ ล่วงยังหมา
อย่ามองครับช่วง ช่วงสุดท้าย พอเรากำลังล่างดังครับตั้งบน <coughs> วิถีชีวิตหาวิถีชีวิตแบบนี้หาใส่บ่ได้นอกจากบ้านเฮาครับ หนักแข้งว่ะ
บ่หนักบ่หนัก
ขวมอีกแล้ว
ควมเยอะ เอื้อแล้วดิ โอ้กันหนักแล้วเนาะ
เขาจะอาบน้ำไปบ่
อุ้ย
อุ้ย
จนแขนสั่นพี่น้องเอ้ยไปไปไปเข้าไปเทบังป่าไปเทบังป่า ไปครับ
อุ้ย
อือ
ปรากฏ โอ้โหปรากฏเลย
โอ้ยเต็ม จังโล่งว่ะ
โอ้แต่ที่ถุงนี่ก็ยี่สิบแหละ
นั่นเนาะ
เออถุงกูถือนี่ก็ยี่สิบแหละเด้ ว่าหนักคักเด้เออ
อู้หลายโพดเนาะตอนสุดท้ายไหม
เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ไฟโจรครับสุดยอดครับนี่ ไฟโจรใหญ่ พูดนะ อือ ปลาสลิดครับ หลายแต่ว่าให้ไหลมันตัวนี้ครับนี่ให้ไหล นี่เลยอุ้ยพี่น้องเอ้ย กดเหลืองครับอุ้ยอ่ามตามอยู่ พูดนะ อือ
อ๋อพี่น้องได้เตรียมถังเหรอ ฮะ ได้เตรียมถังอะ
ป่านะ
น้ำแข็ง
นี่ครับ
เสร็จสุดท้าย
ดู เรียบร้อยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับถือว่าเป็นเกียรติของทีมงานเซียนหรั่งแห้งนะครับที่ได้มาพบกับเซียนอ่าเซียนรุ่นเก่านะครับผมของแท้นะครับเซียนของแท้เป็นพอดีมาพ้อคุณพ่อเพิ่นนะครับแล้วก็ทีมงานเรานะครับโดยบังเอิญ แล้วเราก็เลยแบบมาขอหาปลานำนะครับเราก็แบบเต็มใจเต็มใจหากันนี่แหละครับผมว่าอุ้ย น้ำใจคนเฮามันงามแฮงอีหลีคนบ้านเฮาเนาะ ที่ผ่านมามื้อนี้เฮ็ดให้ผมได้เห็นหลายอย่างครับกับทีมงานว่า วิถีชีวิตที่เฮาเคยใช้มานี่หรือว่าที่มันเป็นอยู่นี่มันก็ยังมีคนที่แบบเฮ็ดอยู่ซุมื้อซุมื้อล่ะครับแต่ว่ามันอาจสิแบบเหลือน้อยนะครับอย่างที่ว่าครับเฮาก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ พยายามสิ ดึงรูปแบบวิถีชีวิตแบบนี้กลิ่นอายแบบนี้ความคิดถึงแบบนี้วัฒนธรรมที่เฮาเคยอยู่มาแบบนี้นี่ ให้มันกลับมาเป็นแบบเก่านะครับเป็นโชคดีของผมแรงครับที่ผมเกิดเป็นสายเลือดลูกอีสานนะครับโชคดีแรงที่ ผมได้ใช้ชีวิตในภาคอีสาน รูปแบบวิถีชีวิตแบบอีสานนะครับเฮ็ดให้ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่าง บ่ว่าสิเป็น เรื่อง การใช้ชีวิต อดทนทำมาหากินนั่นนี่นะครับบ่ว่ามื้อใดเราสิหาได้แหน่หาบ่ได้แหน่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ ขอแค่เราได้ประทังชีวิตนะครับผม โชคดีครับ โชคดีที่เกิดเป็นลูกอีสานครับ
บ่ครับบ่เอาครับบ่
โอ้ยบ่เป็นหยังครับพ่อบ่เป็นหยังครับแค่ได้มาหาซอยแค่ได้มาม่วนกับพ่อแล้วพ่อแม่นครับผม
บ่เอาครับ ม่วนอย่างเดียวพวกผม
<laughs> ไปจังไหน
เอาวิดีโออย่างเดียว
ผมสิกลับไปเด้อครับพ่อครับยังไงสวัสดีครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อครับจังไดผมกลับก่อนนะครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
นี่ครับพี่น้องครับหลังจากที่ไปลงด่างมาเรียบร้อยเนื่องจากว่ามันสิค่ำแล้วพอเราสิกลับนะครับแล้วพวกผมก็เลยแนมมาแบบเอ้ยถ้าเกิดสิเฮ็ดกินอยู่หันมันก็บ่คือเนาะพี่เนาะ
มืดมืดมืดพอเพิ่น
มันมืดมันมืด ว่าหันคือโคตรบ่จักกันเลยครับบ่จักกันเลย
แล้วก็มาร่วมกัน
อย่า
เอ่อบิวยังไม่บอง เพิ่งเพิ่งเอามาจากบ้านเสียดสูตรเองเนี่ยนี่
เอาปลาแดกมึง
แมนแต่ว่าท่านได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้
โอ
สิใส่แก้วอยู่สิใส่แก้วอยู่
้ อ๋อจะเฮ็ดแจวจะเฮ็ดแจว
แมนเฮ็ดแก้ว
อีพีนี้เขาก็เลยสัญญาว่าเขาสิเป็นอ่าเซียนหรั่งมังสวิรัตินะครับผมนี
โอ้เส้นลังมั่งสวิรัตแล้วเส้นบิว
่ เอา
เออเซียนบิวมังกี้
<laughs> มังก
แน่แน่
ี
โอ้ยเก็บท้องโอ้
โอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้องโอ้ยคน
ยเก็บท้องหลาย
คนคนบางทางบ้านขี้แตกขี้แตกแล้วโอ
กี่แตนฮะกี่
อากี้
้ย
แตนกี่แตน
แต่
เอาเซียนโอมั่งหยังเอา
แล้ว ฮะ
เซียนโอมั่งหยัง
มังคุด
นี่ เนี่ย
ผลไม้
เนี่ยมึงมึงศึกษาไป
เอาเซียนอะไรนะ
เซียนอะไรนะมั่งหยัง
มังบ่แมงของง่าย
เง้
เอาเซียนหยองมั่งหยังเอา
มังมังผึ่งมังผึ่งมังผึ่งมัง
เนี่ย เนี่ย
กูก็ไม่เคยถูกโยนมานะว่าเป็นหยังดอก
เนี่ย
มึงก็โยนมาเนาะไปเลยอ่ะโน่
นี่ เอาจิมามากินบักม่วงมากินบักม่วงครับ เอา เกือบข้าง
กูว่ามึงดึงอันนั้นเมิดแห้งแล้ว
กูเหือยังกูเหือบ่ได้มารอบนี้แหละถึงแค่
ฮึบอุ
อุ้ย
้ย ซุยนะซุยนะกู
เกือบเกือบถึงหัวมึงนะ
บักม่วงหยังนี่ฮะ
ม่วงหัวสั่ง
บ่อีหลีดิ
อืม
อันนี้บ่เคยเห็นคือกันวะ
แมนกลมกลม
ลูกมัน
ลูกมันกลมๆคือ
น่ารักรูปหัวใจ
คือ
จังหัวสร้าง
เลยเด้
แอปเปิลนะ อืม
อันนี้เกือบเกือบพี่อันนี้เกือบ เฮ้ย
ฮึบอุ
เฮ้ย้
ย
เอาอีกหน่วยหนึ่งพ่อ
เจ้าสิไปฟาดเฮ็ดหยัง มันหล่นอยู่
เอาแล้วสันพ่อแล้วสัน
มาครับพี่น้องกินข้าวครับผมเนี่ยข้าวแรงของพวกผมครับ <laughs> แต่นี่ตรวจศาสตร์แม่ก็กินข้าวแรงกับผักม่วง
เกรงใจเพื่อน
เกรงใจเพิ่น เออเจียวแม่ผู้ใดเฮ็ดเจียวนี่ เอาไปเทถิ่ม แค่มึงเฮ็ดน่ะ
บ่ใส่อันบิวบองนำเด้
นั่นแหละแห้งเป็นแต่ถิ่มครับ นี่ครับพี่น้องเออบักม่วงอิหยังก็จานโอบักม่วงแอปเปิ้ล นี่อ่ะโบ้ก็ได้ใส่ท้องใส่แต่ว่า
โอ้
ข่อยว่าจะเอามาให้พี่ใส่
ย
ใส่เข้ามาหมวก
นุ่งบาง
เฮ้ยต้อง
แบบอินเดียแบบอินเดีย
เหลือเป้อผมเลย นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอย่างมึงคือบ่เอามีดผ่าซั่นดิ คือบ่เอามีดฟัน
บ่ได้ฟิว เอาซับให้กูแน่แม่งไอ้ตัวบ่แตก
โอ้ยเบิ่งเฮ็ดก็บ่เป็นมาพี่ อีหยังมาตอกใส่หยังนี่มัน บ้าเป็นบ้าบ่ บ่แม่น
อ๋อเหนื่อยไหมแกนดีโอ้แกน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 
มันมีแก่นเลยเด้
มีมีแกนมีแกน
เอามือกูสั่นเอาสับนะ
มือมึงสั่นย้อนว่าดึงเหยาะหลายบ่
หิวเรา
อุ้ยแม่เพิ่น
โอ้ย
ขี่รถสุกมาแม่กินบกม่วงครับ ครับมาแต่ไสครับ
โอ
โอ
โอ้
้
้
ไปต้มเกลือโอ้บ่เห็นโดนเลยเนาะต้มเกลือเนาะ
ต้มเกลือ
บ่เห็นโดนเลยเด้
อ๋อมองสะพานแม่นบ่
เออ ตากหลายโพด บ่กล้ากิน
อุ้ย เป็นไง
อืม แกถอยไปแล้ว
บิวบองกินกับมะม่วงก็อร่อย
มือมันก็สั่นเนี่ยบิว
อุ้ยอุ้ยน่ากินอะไรกิน
อ
อื
ม
ื
บ่แม่นเจ้าฮักหรอบ่
ม
มันแก้วหักบ่มัน อืม
เผ็ด
โอ้ ผู้ใดเฮ็ดเจ้า
กูเลยอะ
มึงก็เฮ็ดเผ็ดหามึงก็ เออ เดี๋ยวนะ เออผู้นั้นย่อยพร้อมเออโอ้ยย่อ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 ย
กลัวมันบักพริกมันสิบ่เผ็ดจากปานนี้ ออกควันคอเลยกู
กินหน่อยเป็นยาระบายเด้
กินมาก
กินหลายอ่ะขี่บ่เซา
เฮ้ย
ไปเลยเด้อ
เอาคือว่าบ่เผ็ด
อ่าบ่เผ็ด
คือมีแต่เศร้าเถอะเนาะ สูบซาบสูบซาบอยู่
เออ โอ้ลูกพี่น้องตอนนี้
คนคนนี้เฮ็ดหยังก็แซ่บ
มา
ฟังเสียง โอ้ยบักพริกโคตรพ่อโคตรแมนมาเผ็ดแท้ ผู้ใดปลูก คุยมันตาย มือน่ะไปเอากันอยู่โรงพยาบาล โอ้ยปากกูยนซ่าเบิด
เออ เออ
เอา เอา เออยาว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 
เออ
อย่าหยุดอย่าหยุดมันจีเผ็ดหยุดมันเผ็ดโลดต้องกินยาวเลย
เออหูกูหลุบ เออ
ยาวไป ยาวไป
โอ้ย
ยาวไป อึบนั่นละเห็นแกนจูบจ้วบจ้วบอืม
อืม
ป้าพี่น้อง
โอ้ยจานเพื่อน
โอ้ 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 บาด
โคตรพ่อโคตรแม่เผ็ด
โอ้ปาดหนากูซะ บิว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 หนากูซะเลยอ่ะปาดมึงเหงือมึงเลย
โอ้โอ้
เขาว่าก็ว่ากบหลายได้โซนนี่
อืม กบกบน้อย
กินทันทีที่ทันควันจริงๆ
เหมือนกระตดใส่ผ้าเข่า
ไงวะนี่
ฮะ
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เซียนหรั่งมลายยายอยาก